สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ SeptembeR หากมีข้อผิดพลาดประการใด SeptembeR ฝากมาบอกว่าขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
อยู่กับ SeptembeR นะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกของช่องเลยตื่นเต้นมากๆ วันนี้นะคะ จะมาเปิด portfolio นะคะที่ยื่นไป แล้วก็ติดเป็นตัวจริงเรียบร้อยแล้วกับคณะศิลปศาสตร์เอกวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ จะมาตอบทุกข้อสงสัยเลยว่าใช้เกณฑ์อะไรในการยื่นบ้าง ผลงานที่ยื่นไปมีอะไร พอร์ตที่ยื่นไปมีลักษณะเป็นแบบไหน สอบสัมภาษณ์เป็นยังไงก็จะมารีวิวทุกๆ อย่างภายในคลิปนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากเข้าในรอบต่อๆไปด้วย หรือว่าน้องๆที่อยากจะเข้าในปีต่อๆไปนะคะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่เกณฑ์ในการยื่นเข้าคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยมหิดลกันก่อนเลยนะคะ เกณฑ์หลักๆสำคัญก็คือสำเร็จการศึกษาหรือกำลังศึกษาอยู่ในชั้นม หก หรือเทียบเท่าคำว่าเทียบเท่าในที่นี้หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนหลักสูตรสามัญที่เราเรียนเรียนกันในประเทศไทย อาจจะเป็นวุฒิต่างประเทศกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติกำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าสอบเทียบวุฒิต่างประเทศมาเช่นวุฒิ GED อันนี้ก็ยื่นได้ตราบใดที่คะแนนผ่านคะแนนถึงเกณฑ์เนี่ยก็ยื่นได้เลยตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะไม่ต้องกังวล และต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมสี่ภาคการศึกษาก็คือม สี่ ถึงม ห้า เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และโดยเฉพาะเกรดเฉลี่ยสะสมวิชาไทยอังกฤษสังคมต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเกณฑ์ต่างๆเพิ่มเติมยิบย่อยเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับใครที่สนใจจะยื่น portfolio ในปีต่อๆไป แต่เกณฑ์ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีหน้าจะมีการเปลี่ยนเกณฑ์หรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าคงอาจจะยึดเกณฑ์นี้ไว้เหมือนเดิมนั่นแหละคุณสมบัติข้อต่อมาแน่นอนว่าถ้าจะเข้าเอกภาษาไทยแล้วก็ต้องมีผลงานเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ พยายามใส่ไปให้มันเยอะให้มันมีน้ำหนักเนาะ แล้วที่สำคัญผลงานเนี่ยไม่ควรจะเกินสามปี เกินได้เพราะว่าเซฟก็ใส่ไป แต่ว่าผลงานที่มันมากกว่าสามปีเนี่ยควรจะเป็นผลงานที่สำคัญแล้วเรารู้สึกชอบประทับใจภูมิใจมากจริงๆที่จะนำเสนอเขานะคะ แล้วก็เกณฑ์สำคัญก็คือการประกวดคัดลายมือเนี่ยไม่ถือเป็นผลงานทางด้านวิชาภาษาไทยนะคะ เพราะเขาต้องการผลงานที่มันแสดงถึงความสามารถแล้วก็ทักษะในการคิดการทำที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยจริงๆเอกสารสำคัญต่อมานะคะ นั่นก็คือใบรับรองคะแนนเฉลี่ยสะสมสี่ภาคการศึกษา และรับรองคะแนนเฉลี่ยสะสมในสามรายวิชาได้แก่ไทยอังกฤษสังคมที่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะคะ ใบนี้ก็จะให้ผอ.เซ็นเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยได้คะแนนตามนี้จริงๆนะ เราไม่ได้ปลอมแปลงเอกสารขึ้นมา ไม่ได้ปลอมแปลงเกรดขึ้นมา และเอกสารเบ็ดเตล็ดต่างๆ ก็ได้แก่ใบปพหนึ่งก็คือใบแสดงผลการเรียนของเรา หรือว่าใครที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ให้ใส่ใบวุฒิการศึกษาไปด้วยนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งพวกนี้เป็นพื้นฐานของเอกสารที่เราต้องยื่นอยู่แล้วเนาะทำไมถึงเลือกเรียนคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยที่นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า ที่เนี่ยค่อนข้างมีความ special ต่างจากที่อื่นนิดนึงตรงที่ว่าที่เนี่ยมันเหมือนกับการเรียนแบบบูรณาการระหว่างวารสารสื่อสารมวลชนแล้วก็นิเทศแล้วก็ภาษาศาสตร์ด้วย ซึ่งมันตอบโจทย์เรามากเลยอะสำหรับคนที่อยากเรียนไทยแต่ว่าไม่ได้ต้องการจะเรียนลึกเจาะลึกไปขนาดนั้น เพราะว่าการเรียนเยอะๆบางครั้งมันก็แบบว่าปวดหัวเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเออแล้วก็ชอบวารสารด้วยชอบในด้านนิเทศด้วย ซึ่งที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับน้องๆที่กำลังแบบหาตัวเองอยู่ว่าเอ้ยเราอยากเรียนไปหมดเลยอะชอบไปหมดเลยอะถ้าใครชอบแบบเซฟนะคณะเนี้ยสาขาเนี้ยที่เนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยเพราะว่ามันแบบได้ครบทุกวงจรเลยอะรู้สึกแบบอืมดีมาก ก็อยากจะฝากไว้เป็นตัวเลือกให้กับใครที่กำลังมองหาคณะดีๆแบบนี้อยู่นะคะ ก็คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยมหิดลอาจจะตอบโจทย์กับน้องๆก็ได้อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆก็ได้นะคะ จริงๆรีวิวคณะศิลปศาสตร์เอกไทยมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในช่องของมหิดลเอง หรือว่าจะเป็น channel ของพี่บริงเพราะว่าพี่บริงก็เรียนที่นี่มาเหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ประกอบการตัดสินใจนะ เผื่อว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันในปีนี้ปีหน้าอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเซฟจะแปะ channel ช่องที่ได้บอกไปไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูกันได้เลยนะ นี่ก็คือหน้าตาของ portfolio เล่มที่ยื่นไปนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าปริ้นร้านไหนเดี๋ยวก็จะแปะข้อมูลร้านไว้ด้านล่างเหมือนกันนะคะ พอร์ตเรามีลักษณะเป็นคล้ายๆ magazine แน่นอนว่าแอปที่ทำก็คือแอป Canva เพราะว่ามันเป็นแอปที่ใช้ง่ายมากๆ เหมาะกับเซฟที่ใช้อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว ใช้ไม่ค่อยเก่งก็ Canva ทำให้ชีวิตในการทำพอร์ตง่ายขึ้นเยอะเลย เพื่อนๆลองโหลดกันได้นะคะ นี่แอป Canva นะคะอืม portfolio ของเราก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างไว้ให้ด้วยแต่ละหน้า เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายๆขึ้น เพราะว่าพอร์ตอันเนี้ยมันก็ดูยากนิดนึงอยู่ไกลอืมเรามาเริ่มกันที่หน้าปก นี่หน้าปกของเราก็จะมีเขียนว่า portfolio ต่างๆ ใส่รูปของเราแล้วก็เขียนไว้ตรงเล็กๆว่าคณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยให้มันดูแบบว่าเออเนี่ยเรายื่นที่นี่เลย แล้วธีมก็เป็นธีมสีน้ำเงิน ซึ่งก็เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเนาะ หลายๆคนว่าเอ๊ะหนังสือเปิดแบบนี้เป็นหนังสือแบบญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่ก็คือว่าเขาเรียกว่าไงอะมันหันหน้าด้านนี้ไงก็งงๆนิดนึงนะเออเดี๋ยวจะเปิดไปพร้อมๆกันแหละไปไปดูพอร์ตเรากันเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นหน้าของคำนำก็แปะด้านข้างแหละ อันนี้เป็นคำนำแล้วก็เขียน blah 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 ไปแล้วเราก็แอบแต่งกลอนเล็กๆไปด้านข้างด้วย เห็นไหมเออเห็นแหละอันใหญ่ๆเนี่ยเป็นกลอนที่แบบแต่งขึ้นมาเองเลยสำหรับพอร์ตเล่มนี้นะให้เราไงดีให้กรรมการเห็นว่าเออเนี่ยเราแบบมี passion ในการเข้าคณะนี้สาขานี้มากจริงๆนะคะ หน้าต่อมาก็คือ content สารบัญต่างๆ content ก็คือแบบนั่นแหละทั่วๆไปไม่ยาก ต่อมาก็เป็นข้อมูลส่วนตัวประวัติชีวิต ก็มีคติพจน์ใหญ่ๆตรงนี้เนาะ แล้วก็มีข้อมูลของเรา ความสามารถพิเศษ ข้อมูลครอบครัวที่อยู่ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ พยายามคุมธีมให้เป็นสีน้ำเงินอยู่เห็นไหมอืมคุมยากนิดนึง ต่อมาเป็นหน้าของประวัติการศึกษานะคะ อันนี้ก็ใส่แบบใบปอพอไปเนาะ แล้ววันนี้เซฟก็แนบวุฒิ GED ไปวุฒิที่สอบมาเป็นเหมือนกับอะไรอะใบว่าเออเนี่ยจบม หก แล้วนะ แล้วก็เป็นคะแนนของ GED นะคะ
GED ที่ใช้ยื่นได้เนี่ยในปีปัจจุบันล่าสุดออกมาใหม่เลยก็คือว่าทุกวิชารวมกัน สี่ วิชาที่สอบ GED เนี่ยต้องมีคะแนนรวมกันไม่ต่ำกว่า หกร้อยหกสิบ คะแนนเนาะซึ่งเซฟก็สอบก่อนที่มันจะเปลี่ยนเกณฑ์ก็รู้สึกแบบรอดมากเพราะว่าคะแนนรวมก็ไม่ถึง หกร้อยหกสิบ นะแต่ว่าดีที่ว่าเออเราสอบก่อนเพราะงั้นน้องๆที่อยากสอบเทียบเนี่ยก็เตรียมตัวรับมือกับเกณฑ์ใหม่นะคะก็คือคะแนนรวม หกร้อยหกสิบ คะแนนนั่นเองขั้นต่ำรายวิชาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะคะจริงๆการได้ หกร้อยหกสิบ ไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ว่าเซฟอะสอบแบบลงสมัครปุ๊บก็ไปสอบเลยคือแบบไม่มีเวลาเตรียมตัวใดๆเลยมันก็คือออกมาแบบน้อยนิดนึงแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่เตรียมตัวมาดีเพื่อนๆเตรียมตัวมาดีเนี่ยรับรองว่ามันก็ได้แน่นอนหกร้อยหกสิบนะทุกคนมันไม่ยากเกินความพยายามหรอกสู้ๆ
กลับมาเข้าเรื่องพอร์ตเลยดีกว่า รู้สึกออกอ่าวไปไกลมากๆนะ นี่ก็ขึ้นภาพไว้ข้างๆแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆคงดูครบแล้วแหละว่าเออมันเป็นประมาณนี้เนาะ หน้าต่อมาก็เป็นผลงานที่ใส่ไป นี่ก็เป็นผลงานที่เราไปแลกเปลี่ยนมานะคะ Proud to present มากว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่ ประเทศอเมริกาเป็นครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เผยแพร่มาก แต่ก็พยายามใส่ภาพที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปก็มีกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ แล้วก็เราจบการศึกษาจากโรงเรียนที่อเมริกาด้วยก็เลยใส่ไปว่าเนี่ยเป็นใบจบของเราประมาณนี้นะถามว่าได้ใบจบมาจากอเมริกามันจำเป็นต้องกลับมาสอบเทียบอีกเหรอก็คือ จำเป็นเพราะว่าการแบบแปลงเกรดเทียบวุฒิของที่เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากระหว่างอเมริกามาไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ปะก็เลยเอองั้นสอบเทียบ GED ไปเลยมันเห็นชัดเลยว่าเออเนี่ยเราสอบผ่านนะเรามีคุณสมบัติที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้เหมือนคนอื่นๆก็เลยเลือกที่จะสอบเทียบอีกครั้งมากลับมาสู่พอร์ตของเราผลงานที่ภาคภูมิใจนำเสนอหน้าแรกมีอายุเกินสามปีจ้าก็คือตั้งแต่มสองอะมาถึงตอนนี้ก็คือ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วมั้งเอออันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทานถ้วยแรกแล้วก็ถ้วยเดียวที่เคยได้มาในม.ปลายแล้วก็ม.ต้นในชีวิตตอนเนี้ยก็คือได้มาแค่ถ้วยเดียวแข่งตอบปัญหาสนุกกับภาษาไทยนะคะอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆแล้วด้านล่างก็เป็นรางวัลเพชรยอดมงกุฎก็คือได้เข้ารอบไปรอบสิบคนอะตอนม.ต้นอ่ะเกินสามปีอีกแล้วแต่ว่าภูมิใจมากก็เลยใส่ไปอยู่ดีเออตั้งแต่ขึ้นม.ปลายมาไปแข่งพี่ยอดมงกุฎมาประมาณครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ได้เข้าเลยรู้สึกว่ามันยากมากแต่ม.ต้นอะเคยทำได้เคยเก่งก็เลยอดีตหนูเคยเก่งนะหนูเคยเข้ารอบนะอะไรแบบเนี้ยมันแบบรู้สึกเป็นผลงานที่ใหญ่มากๆก็เลยเลือกที่จะใส่ไปแม้ว่ามันจะเกินสามปีแล้วก็ตาม เออมาดูกันที่หน้าต่อไปนะคะ ก็คืออ่านี้เป็นรางวัลล่าสุดเลยเมื่อปี หกสอง เนี่ยล่าสุดแหละ เป็นรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนบทร้อยกรองนะคะของสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์นี้เป็นเจ้าประจำเลยคือไปแข่งงานเนี้ยบ่อยมาก แล้วผลงานเราก็จะแบบเกี่ยวกับกลอนบ่อยมากๆเนาะอืมเนี่ยภูมิใจมากๆก็แปะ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 รูปไปนี้ก็ได้ขึ้นป้ายที่โรงเรียนด้วยนะคะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะอันเนี้ยเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นม.ปลายมาเวลาแข่งเขียนกลอนอะไม่เคยชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยนะ คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรกแล้วก็ไงอะเป็นงานสุดท้ายตอนม หกซึ่งแบบเราสามารถทำได้อะเออออกมานะคะ ก็เป็นรางวัล วันภาษาไทยแห่งชาติเมื่อปี หกสอง เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ภูมิใจมากๆ เพราะว่าเราก็ได้รางวัลใหญ่เหมือนกันก็คือรางวัลชนะเลิศแข่งตอบปัญหาสนุกกับภาษาไทยนะคะ แล้วก็รางวัลอันดับสองนะคะ เขียนร้อยกรองก็ภูมิใจมากๆเช่นกันก็เลยใส่ไป แล้วก็แอบแทรกๆเกียรติบัตรตอนชั้นมไหนเนี่ยมสามเห็นไหมมันก็เกินสามปีอีกแล้ว เป็นงานภาษาไทยเหมือนกันก็พยายามใส่ไปให้มันอยู่หน้าเดียวกันเหมือนกับเซตแบ่งตามงานอะว่าแบบอันนี้เป็นงานวันยุวกวีก็อยู่หน้าเดียวกันไปเลย แต่ว่าอันนี้ใส่ผลงานหลักๆไปอันเดียว แล้วก็อันนี้เป็นวันภาษาไทยใช่ปะก็พยายามใส่ที่มันเด่นๆหน้าต่อมาก็คืออะไรรางวัลเพชรยอดมงกุฎร้อยกรองไม่ได้ชนะ <laughs> ไม่ได้ชนะแต่ว่าแบบได้รางวัลอยู่ก็ใส่ๆมาเหมือนกันแบบว่า proud to present ว่ามันเป็นผลงานที่เหมือนกับเขียนกลอนส่งไปทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน แล้วก็ได้รับ คำแนะนำคอมเมนต์จาก commentator ทุกเดือนนะ แล้วก็มีการพัฒนาทักษะในด้านนี้ที่ดีขึ้น แล้วก็เลยใส่ไปว่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ครั้งหนึ่งได้เข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ได้รางวัลมาก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งก็เลยใส่มา แล้วก็ด้านล่างเป็นรางวัลที่เอ่อเก่าเก่ามากมต้นก็คือมสองเห็นไหมเราพยายามใส่ผลงานที่โดดเด่นอะถึงแม้อายุจะเกินสามปีแต่ต่อไปที่รู้สึกว่าเออมันเด่นแล้วก็ใส่ไปอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศแข่งปริศนาอักษรไขว้ของ Crossword แล้วก็ธกสที่จัดแข่งมาเป็นประจำทุกปี ตอนนี้ไม่รู้มีแข่งอยู่ไหมอะเราจำได้ว่าเราชอบแข่งแบบนี้มากๆเลยอะเออมันสนุกมากๆกับอักษรไขว้อะทุกคนลองเล่นดูได้มันเออสนุกจริงๆอ่ะนอกเรื่องอีกแล้วผลงานเด่นๆด้านภาษาไทยหมดแล้วหมดแล้วเหรอคือเราพยายามใส่อันที่มันแบบเด่นจริงๆแล้วเราก็จะไปแทรกเกียรติบัตรเล็กๆด้านด้านหลังนะอันนี้ต่อมาเราก็เขียนคำคมไว้ตัวโตๆเหมือนเดิมอันนี้เป็นตอนที่อยู่สภานักเรียนเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการก็ใส่ผลงานไปว่าเออในปีที่เราอยู่เนี่ยมันมีผลงานอะไรเกิดขึ้นบ้างนะแล้วเราทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนบ้างก็ใส่ปนกันเข้าไปเลยแล้วก็อันนี้เป็นได้รับรางวัลเกียรติบัตรเด็กเรียนดีก็เลยเออใส่ไปด้วยแล้วก็ ผลงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นการ เป็นพิธีกรของโรงเรียนตามงานต่างๆการแสดงต่างๆการพูดต่างๆในงานต่างๆแล้วก็อันนี้ใส่ภาพเล็กๆไปตอนทำงานที่แซลมอนทำงานเป็นเหมือนกับแบบว่าคนขายหนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาไทยแหละ ก็เลยใส่ไปว่าเอออย่างน้อยเราก็แบบกล้าแสดงออกต่างๆนั่นนี่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย มีภาวะผู้นำอยู่บ้าง จริงๆผลงานที่แสดงถึงความกล้าแสดงออกภาวะผู้นำอะไรเนี่ยใส่ได้ทุกคณะเลยนะแนะนำด้วยเออแบบมันแสดงถึงศักยภาพในด้านทำงานกับส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ เป็นผลงานที่ดีเป็นโปรไฟล์ที่ดีของเราเหมือนกันถ้ามีก็ใส่ได้เลยนะประธานสีอะไรต่างๆเนี่ยเออใส่ไปได้เลยแนะนำแล้วต่อมาก็เป็นเกียรติบัตรเล็กๆที่ได้มาต่างๆก็มี High School Diploma ที่เคยใส่ไปแล้วแล้วก็ใส่ซ้ำอีกลืมอ่าแล้วก็เกียรติบัตรตามงานต่างๆอันนี้เป็นงานสพทเกียรติบัตรสพทเนี่ย มีน้ำหนักมากพอสมควรนะใส่ใส่ไปอย่างเงี้ยว่าดีเหมือนกันในการที่แบบดันโปรไฟล์ขึ้นมาว่าเออเราได้เหรียญทองแข่งเขตแข่งจังหวัดแข่งภาคแข่งประเทศเนี่ยเออคือใส่ไปได้เลยมันดีมากๆหน้าสุดท้ายของ portfolio นะคะก็เป็นคะแนนสอบวัดสมรรถภาพด้านการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาไทยทำไมถึงใส่อังกฤษไปด้วยเพราะว่าศิลปศาสตร์เนี่ยเอกไทยก็จริงแต่ว่าก็เรียนอังกฤษเนาะเออเราก็เลยแบบว่าเออเราเคยสอบมาอย่างน้อยเขาก็จะได้เห็นว่าเออภาษาไทยเราก็ใช้โอเคภาษาอังกฤษเราก็ใช้ได้นะอันนี้เคยไปสอบ ซี ยู ที พี ที มาของจุฬาลงกรณ์เป็นการสอบวัดสมรรถภาพการใช้ภาษาไทยซึ่งยากมากคือไม่เชิงยากแต่ว่าจำกัดด้วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าทำให้ลนทำให้ลืมไปเลยว่าเฮ้ยอะไรเราฟังอะไรมาเราจะเขียนอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเออใครที่อยากเข้าด้านภาษาไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปสอบไปได้นะเออมีประโยชน์พอสมควรแล้วก็ภาษาอังกฤษต่างๆนี่ที่สอบมาก็มี ไอ เอลท์ ซี ยู เท ที ยู เกต ขออนุญาตปิดเบลอคะแนนนิดนึงนะคะเขินอายคะแนนมากเลยเนาะก็ขึ้นไว้ตรงนี้ว่าลักษณะมันเป็นประมาณนี้อืม
สงสัยว่าทำไมเข้าเอกไทยแต่ว่ามีคะแนนสอบอังกฤษเยอะมากๆก็คืออดีตกาลครั้งหนึ่งเคยอยากเรียนเอกอิงเหมือนกันแล้วก็ลังเลใจมากว่าเอกไทยหรือเอกอิงตอนยื่นก็แอบยื่นเอกอิงเอกไทยไปด้วยนะปนๆกันแล้วพอติดก็เออตกใจพอสมควรเดี๋ยวจะทำรีวิวมหาลัยรีวิวการยื่นพอร์ตที่ได้ไปสัมภาษณ์ทุกที่มาไว้ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอเป็นรีวิวแค่มหาวิทยาลัยมหิดลไปก่อน
หลังปกเราก็เขียนไปว่า thank you แล้วก็ผลงานแล้วก็รูปตัวเองงงๆว่าใส่ทำไมรูปตัวเองก็มันไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยใส่นี้ไปเนาะแล้วก็เขียนคำคมว่าเออเราจะไม่ทำให้เสียใจที่เลือกเราประมาณนี้ใส่ใส่ไปแบบเพิ่มความน่าสนใจเห็นแบบรีวิวมาว่าส่วนมากใส่กันข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบติดก็เออ เราก็ได้ inspiration นั้นมาเนาะก็เลยใส่บ้างจริงๆพอร์ตเนี่ยไว้กับหัวก็คือพยายามทำให้มันอ่านง่ายสบายตาไม่อ่านข้อมูลมากเกินไปเนาะใส่เท่าที่มันจำเป็นคำพูดไม่ต้องเน้นก็ได้เน้นรูปภาพอะไรแบบเนี้ย ใช้สีที่ดูง่ายอ่านง่ายเนาะเพื่อที่กรรมการจะได้รู้สึกอยากอ่านอยากเปิดหน้าต่อๆไปนะคะใส่ข้อมูลสำคัญสำคัญที่อยาก ที่อยากนำเสนอไว้ด้านหน้าๆเลย เขาจะได้อยากเปิดหน้าหน้าสองหน้าสามหน้าสี่อ่านต่อๆไป นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการทำพอร์ตของเราไม่ว่าจะเป็นคณะไหนสาขาไหนที่ไหนก็ตาม ใช้สีที่อ่านง่าย ใช้ฟอนต์ที่อ่านง่าย ใช้ตัวหนังสือที่อ่านง่ายๆ ใส่รูปภาพเข้าไปเยอะๆ อย่าเน้นข้อมูลมากจนเกินไปนะคะเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะสามารถติดรอบ portfolio ได้ไม่ยากเลย ที่ยากต่อมาก็คือรอบสัมภาษณ์เอาล่ะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์กัน เพราะปีนี้เป็นการสอบออนไลน์ด้วย เออ เป็นมิติใหม่มากๆ การสอบสัมภาษณ์ออนไลน์เนี่ย แน่นอนว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ข้อดีคือไม่ได้รู้สึกกดดันจากการสัมภาษณ์ต่อหน้ากรรมการตรงๆ กรรมการหลายคนไม่มีเนาะ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่เสถียรบางบ้านก็ไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยเกิดสัมภาษณ์อยู่แล้วเน็ตกระตุกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างลำบากทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสัญญาณภาพคือภาพกรรมการยังค้างอยู่เลยอะเออกรรมการคิดยังไงนึกยังไงเราดูเราดูสีหน้ากรรมการไม่ออกเลยเพราะว่าภาพที่เห็นน่ะก็ก็ไม่ได้ชัดด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งสัญญาณเสียงขาดขาดหายหายเบาๆดังๆบ้างซึ่งก็ต้องเขาเรียกว่าไงเงี่ยหูฟังแล้วก็ตั้งสติให้มันดีๆพอสมควรสำหรับการสัมภาษณ์ออนไลน์ไม่แน่ว่าปีหน้าจะมีสัมภาษณ์ออนไลน์อีกหรือเปล่าแต่ก็ภาวนาให้ไม่มีสถานการณ์คงจะดีขึ้นภายในปีนี้อย่างแน่นอนคิดว่าแบบนั้นคำถามที่เราเจอตอนสัมภาษณ์นะก็ทั่วๆไปแหละก็คือให้ให้แนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรเรียนที่ไหนอายุเท่าไหร่แบบอะไรต่างๆเนี้ยแล้วก็แนะนำตัวไปว่าเออสวัสดีค่ะชื่อนี้ชื่อนี้อายุเท่านี้สำเร็จการศึกษาจากที่นี่มาไปแลกเปลี่ยนมาด้วยอืมพอเราบอกว่าไปแลกเปลี่ยนมาปุ๊บกรรมการก็จะยิงคำถามเข้าเรื่องแลกเปลี่ยนเลย ไม่ค่อยได้ถามอะไรที่เกี่ยวกับภาษาไทยมากก็เน้นไปทางว่าเออเราแลกเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไหนชอบอะไรบ้างตอนไปแลกเปลี่ยนแล้วก็คิดว่าสถานการณ์โควิดที่อเมริกากับที่ไทยเนี่ยต่างกันยังไงแล้วก็ต่างกันยังไงก็เออพยายามนึกพอสมควรเพราะว่าไม่ได้เตรียมตรงข้อนี้มาใช่ไหมอืมแล้วก็หลักๆทั่วๆไปก็จะมีว่าทำไมถึงอยากเรียนศิลปศาสตร์เอกไทยที่นี่แล้วสำหรับเราที่ไปแลกเปลี่ยนมาเนี่ยก็โดนถามต่ออีกว่าเออไปแลกเปลี่ยนมาทำไมไม่เรียนเอกอิงทำไมถึงเลือกเอกไทยแบบทำไมถึงสนใจอยากจะเรียนล่ะอะไรเราก็ตอบไปเลยว่าที่อยากเรียนที่นี่อยากเรียนเอกไทยที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเอกไทยที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเนาะไม่ได้เน้นไปด้านภาษาศาสตร์มากๆเหมือนที่เราบอกไปข้างต้นก็คือมีการเรียนแบบวารสารสื่อสารมวลชนมีการเรียนคล้ายๆนิเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเรียนแบบบูรณาการที่เราชอบอืมก็เลยตอบไปแบบนี้คำถามข้อต่อมาก็คือถ้าได้เข้าไปศึกษาที่นี่จะทำตัวเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างต่อสถาบันก็ งงไปพักหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็พยายามแบบตอบให้ไวที่สุดก็คือว่าถ้าได้เข้าไปนะคะ ก็จะตั้งใจศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็ตักตวงความรู้ทุกๆอย่างที่อาจารย์เนี่ยสอนมา เพื่อที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปต่อยอดพัฒนาสถาบันที่เรากำลังศึกษาอยู่เนาะ แล้วก็สังคมจนไปถึงประเทศชาติ แล้วก็ต่อไปอีกว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นนักศึกษาที่ดีของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคำตอบที่เราตอบไปก็เป็นคำตอบทั่วไปที่พอจะนึกได้ในระยะเวลาสั้นๆคำถามหลักๆก็น่าจะมีเป็นประมาณนั้นอ๋อแล้วก็ถามว่าเออชอบอะไรที่มหิดล คือแบบชอบหลักสูตรไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบเลยว่าก็ชอบหลักสูตรที่เป็นวิชาการ เขียนข่าววิชาอ่านแบบผู้ประกาศ วิชาการพูดสาระบันเทิงต่างๆ ซึ่งอืมมันเน้นไปทางการพูดการอ่านการเขียนการฟังก็คือแบบว่า ครบเลยอ่ะก็เลยสนใจแล้วก็รู้สึกชอบหลักสูตรชอบความหลากหลายตรงนี้มากๆแล้วก็เจอคำถามยากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวรรณกรรมเล่มที่ชอบอ่านคือเรื่องอะไรจริงๆวรรณกรรมก็คือหนังสือทั่วๆไปนะคือวรรณกรรมอืมแล้วก็เอ๊ะอะไรคือวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามนึกเรื่องขึ้นมาคือเป็นคนอ่านหนังสือเยอะนะแต่พอโดนคำถามปุ๊บก็แบบลืมเลยอะว่าเราเคยอ่านหนังสืออะไรมาบ้างแล้วก็มีคำถามอีกข้อนึงนะคะถามว่าเคยไปแข่งอะไรมาบ้างผลงานอะไรที่ชอบมากที่สุดประทับใจมากที่สุดเราก็ยกไปว่าเออเป็นงานวันยุวกวีค่ะตามที่ได้บอกไปว่าเออมันเป็นแบบงานสุดท้ายของม หก แล้วเนาะแล้วแบบเราก็ได้มาชนะเลิศมาก็เลยเลือกผลงานนี้ไปแต่ว่าก่อนจะตอบได้ก็คือแบบ นึกไม่ออกเลยว่าแบบว่าเฮ้ยแข่งอะไรมาบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นปกติจริงๆที่แบบเราจะเกิดการลืมกระทันหันขึ้นมาเพราะว่าเราตื่นเต้นด้วยแล้วก็ประหม่าด้วยประมาณนี้นั่นแหละนี่ก็เป็นแนวแนวคำถามที่อาจจะเจอได้ก็เป็นคำถามทั่วไปเนาะสำหรับใครที่อยากเข้าเอกนี้คณะนี้ที่นี่นะก็ไปลองเตรียมคำตอบมาสำหรับการตอบรอบสัมภาษณ์ไว้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นเทคนิคการสัมภาษณ์ที่โมให้มาก็คือมีคลิปเพื่อนที่รีวิวคณะนี้ไว้เหมือนกันรีวิวสัมภาษณ์ไว้เหมือนกันเพื่อนก็ให้ทริคมาว่าให้เขาเรียกว่าไงสบตากรรมการแต่เราแบบสบตายังไงดีวะมันคือออนไลน์อะสบตายากมากเลยอะไม่รู้จะมองกล้องหรือมองจอเพื่อเป็นการสบตาแล้วก็เออเลยมองตาอาจารย์ในจอไปก็ไม่รู้ว่าคือการมองหรือเปล่าแต่ก็พยายามสื่อให้เขาเห็นว่าเออเราอยากเข้าที่นี่เราอยากเรียนที่นี่จริงๆนะประมาณนี้การสัมภาษณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้เกิดการกดดันแต่อย่างใดแต่แอบตื่นเต้นนิดหน่อยก่อนสอบสัมภาษณ์แบบว่าเอ้ยจะเจอคำถามยากไหมเนี่ยเราจะตอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะคะให้ตั้งสติดีๆก่อนตอบแล้วก็พยายามเตรียมคำตอบไว้ในหัวนะคือนี่ขนาดเตรียมคำตอบไว้ในหัวแล้วอะยังแบบเกิดอาการแบบเฮ้ยเราเตรียมอะไรมานะอะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวนะคะที่เราติดเป็นตัวจริงรอบ Portfolio คณะศิลปศาสตร์เอกวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะนี้ สาขานี้ มหาวิทยาลัยนี้ การยื่นรอบพอร์ต ด้วยวุฒิ GED เนี่ยสามารถทักปรึกษาเรามาได้เลยนะคะ เราให้contact ไว้ด้านล่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ทักมาได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวเราจะรำคาญเราตอบแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ยินดีให้ข้อมูลกับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย